ค่ะ อยากพูดถึงรางวัลที่ได้รับวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทำตลอดระยะเวลาที่เรา ทำงานมาค่ะเราทำเพื่อคนอื่นแล้วก็ทำให้คนที่อยู่รอบข้างเราหรือแม้กระทั่ง ลูกน้องแล้วก็คนที่รู้จักเราเนี่ยมีความสุขอะค่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกมีความภาคภูมิใจอะค่ะ
อืม รางวัลที่ได้คือได้ในนามของอะไรคะ
จริงๆฟ้าเป็น President ของ ฟีโอร่า ค่ะ เราก็เดินหน้าเต็มที่อยู่แล้วเรื่องนี้
อืม แล้วนอกจากที่เราทำแบบ
<clears throat>
แล้วรับรางวัลอย่างเงี้ยค่ะ คือได้มาจากอะไรที่เขาแบบพิจารณาที่เขาแบบแจ้ง
อ๋อค่ะก็จะเกิดจาก เราทำให้ตัวแทนแล้วก็คนอื่นๆน่ะค่ะมีอาชีพอะค่ะมีรายได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เราให้เขาเนี่ยเขาเกิดความภาคภูมิใจด้วยอะค่ะ
อืม เห็นแบบหน้าตาเราก็สวยด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ก็แบบมีอะไรบ้างคะ ทำอะไรอยู่บ้าง อะไร
ค่ะก็ตอนเนี้ยค่ะฟ้าดูแลในส่วนของบริษัท ฟีโอร่า ค่ะที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะแล้วก็สบู่แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัว Detox นะคะแล้วก็อื่นๆแม้กระทั่ง cosmetic แล้วก็พวก skincare อะค่ะหลายอย่าง
อืม อย่างงี้แบบความสวยความงามก็ช่วยส่งเสริมทำให้เราดูแบบ มีออรา อะไรอย่างงี้เปล่า?
คือแน่นอนว่าเราทำตรงนี้เราก็ต้องใช้สินค้ากับตัวเราเองอะค่ะเนาะไม่งั้นเราจะบอกต่อไม่ได้
อืม อย่างงี้เราก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัวเองได้เลย
<chuckles> ใช่ค่ะ
อยากฝากอะไรถึงสาวๆ ที่เขาแบบ อยากแบบสวยมีออรา อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ อยากฝากในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะแล้วก็ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนน่ะค่ะอยากให้วิจารณ์นิดหนึ่งก่อนที่จะเลือกใช้อะไรสักอย่างอะค่ะ
ค่ะ พูดถึงรางวัลที่เราได้ อยากฝากอะไรแบบกับรางวัลนี้บ้างคะ ที่เรา ความภูมิใจ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลนี้นะคะรู้สึกว่า เป็นรางวัลแห่งความภูมิใจแล้วก็ความเป็นเกียรติของเรานะคะว่าสิ่งที่เราทำอะที่ผ่านมาเนี่ยมันคุ้มค่าแล้วเราก็จะยังทำความดีต่อไปอะค่ะ
อืม ฝากบอก เยาวชน เหมือนแบบวัยรุ่นสมัยนี้ได้
ค่ะก็อยากให้ทุกๆคนนะคะมองเห็นคุณงามความดีแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อคนอื่นนะคะในส่วนตัวเราโอเคเราทำเพื่อตัวเราและบางส่วนนะคะแต่ว่าอย่าลืมประโยชน์ในส่วนรวมนะคะอันเนี้ยสำคัญมากอย่าลืมอะค่ะ
อืม ช่อง สุดท้ายช่องทางในการแบบ ตามเรา อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของ เฟซบุ๊กนะคะก็จะเป็น ฟีโอร่า Official แล้วก็น้ำฟ้า ฟีโอร่า นะคะในส่วนของ IG ก็จะเป็นน้ำฟ้า ฟีโอร่า เหมือนกันแล้วก็ ฟีโอร่า Official ค่ะแล้วก็เว็บไซต์ www official fiolaofficial.com ค่ะ
โอเคค่ะ